ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูตัวละครทุกตัวนะครับ แล้วบอกชื่อ เราจะมาดูตัวละครทุกตัวนะครับ ที่อยู่ในเกม ARBS นะครับ เริ่มจากเผ่าแฟนตาซีก่อนนะครับ ก็จะมี werewolf นะครับ ซึ่งเป็นหมาป่าที่ไม่เหมือนในรูปภาพนะครับ ในรูปภาพมันยังดูดีอยู่ ต่อไปครับกระทิง กอก้อนใช่ไหม น่าจะกอก้อนนั่นแหละครับ ต่อไปครับ ก็เป็นคนยักษ์นะครับ ต่อมานะครับก็เป็น wyvern แล้วก็ minotaur ครับ ที่ผมนั้นยังไม่ได้ปลดล็อกมา งั้นก็เอาไว้อย่างนี้เลย ต่อไปครับก็เป็น hydra นะครับ hydra นี่ hydra hydra ตัวต่อมาก็จะเป็นมังกรนะครับ ซึ่งผมก็เอาสี original เลยแล้วกัน โอ้ยวางตรงนี้สิเฮ้ย วางไกลๆหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ประมาณนี้แหละ นะครับ ก็จะเป็นมังกรนะครับ ก็เท่อยู่นะ ราคาแต่ราคาในทองของมันนี่คือแบบ ไม่เท่เลย ต่อไปก็จะเป็นม็อบของเผ่า Infernal นะครับ Infernal นั่นแหละครับ ก็จะมี skeleton นะครับ เป็นเหมือนนักรบโครงกระดูกใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี คือมันไม่มีชื่อบอกไง ตัวนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ นั่นแหละครับ คือตอนนี้ผมไม่รู้ชื่อนะครับ ถ้าใครรู้ชื่อก็แบบคอมเมนต์มาได้นะครับ ต่อไปนะครับก็ตัวผีหัวขาดนะครับ ซึ่งมันก็หัวขาดจริงๆนะครับ ตามชื่อนะครับ โอ้โห อย่ามาเลยตอนนี้พี่ โอเค ต่อไปนะครับก็เป็น hellhound นะครับ หรือหมานรกนั่นแหละครับ โอ้ ก็เท่อยู่นะ ต่อไปครับก็เป็น golem ลาวานะครับ หรือ golem ลาวาแหละครับ เอ้ยหยุดเลยดิ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ตัวโยนค้อนนะครับ ผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันครับ อะไรเนี่ย โอ กาลอน ผมไม่รู้นะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นเราจะเว้นวรรคไว้นะครับ ต่อไปครับโคซาล็อกนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ปลดล็อกเหมือนกันนะครับ ผมเก็บเงินไปซื้อสเกิร์ตนะครับ ตัวต่อมาครับสเกิร์ตนั่นแหละครับ โอเคครับ ก็เผ่า Infernal ที่ผมมีก็ประมาณนี้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นเผ่ามนุษย์นะครับ ก็จะมีโควาโคนะครับ บุ๊กบิลลี่นะครับ เฮ้ยทำไมมันตัวเล็กกว่า นี่ก็แก๊งมาเฟียนะครับ ก็หน้าตาก็จะทำไมหน้าตาน่าเกลียด อันนี้ก็จะเป็นคนถือปืน shotgun หรือลูกซองนะ ผมไม่รู้ว่าก็จะเป็นแวนเฮลซิงนะครับ ที่ผมเรียก โอ้โห หน้าตาน่าเกลียดมาก ตัวต่อมาครับก็นางผู้หญิงนะครับทำไมหน้าตามันน่าเกลียดจังเป็นเหมือนผู้หญิงถือหน้าไม้ครับ ซึ่งก็นั่นแหละครับ หน้าตาก็น่าเกลียดมากเลยนะครับ ต่อมานะครับ หน่วยพีชีพนะครับ หน่วยพีชีพควรจะเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ คือตัวเนี้ยครับ คือสองตัวเนี้ยทำเพื่อนตายได้นะครับ ต่อมานะครับ คอมมานโดเลย FBI นั่นแหละครับ คอมมานโด ต่อมาครับก็ร็อกกี้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวมาตัวเดียว ต่อมาครับก็ล็อกกี้นะครับ ซึ่งสเกิร์ตก็แพ้ล็อกกี้นะครับ หน้าตาน่าเกลียดมาก เผ่าต่อไป เดี๋ยวเราจะเอาบนลงล่างแล้วก็ล่างขึ้นบนนะครับ ต่อมานะครับก็เผ่าสัตว์นะครับ ก็มีหมูป่านะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าใช่ควายหรือเปล่านะครับ ความจริงผมนั้นก็ไม่อยากจะพูดคำหยาบมากหรอกครับ ก็จะเป็นเหมือนควายป่าหรือเปล่าครับ หรือควายหรือวัวเนี่ย มันจะควายแหละครับ ต่อมาครับหมีขาวนะครับ Holy shit Oh my god Holy shit โอ้หมีขาวป่วยอีกแล้ว <laughs> หน้าตาน่าเกลียดมากหมีขาวป่วยอีกแล้วหมีขาวป่วย ต่อไปนะครับ ก็เป็นควายแถวบ้านเราเนี่ยแหละครับ ควายป่านั่นแหละครับเฮ้ยตกลงมันอันไหนเนี่ย โอเคช่างเถอะ นี่ก็ฮิปโปนะครับ ฮิปโปฟันเหลืองครับ ไม่ได้แปรงฟันครับ ต่อไปนะครับ ก็แรดนะครับ แรดนั่นเองนะครับ โอ้โห ผมจะลากเสียงยาวทำไม ต่อมานะครับ ก็ยีราฟนะครับทำไมยีราฟมันดูแปลกๆนะครับท่านผู้ชม ปากมันเป็นรูครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นช้างใช่ไหมครับ ก็น่าจะช้างเลยครับ ต่อไปนะครับ Rocket Ellie นะครับ ก็เป็นช้างติดปืนนั่นแหละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเผ่านี้นะครับ มาเผ่าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเผ่าไดโนเสาร์กินพืชนะครับ ก็จะมีพี่หัวโมงครับ แล้วก็มันสะกดชื่อยาวอ่ะไดโนเสาร์หัวฟุตลองนั่นเลยครับ หรือว่าฟาซอลอโฟโลโซฟาอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ ผมลืมตัวเต็งเลยครับแองกิโลซอรัสครับต่อมาครับสเตโกซอรัสนะครับ ซึ่งผมนั้นก็ไม่มีมันนะครับ ไม่ไม่ไม่ผมจะไม่ซื้อ ผมจะเก็บไปซื้อสเกิร์ต ต่อไปครับไทรเซราทอปนะครับ แล้วก็เอาเป็นสีแกมมาไปเลยนะครับ ต่อมาครับเฟรดดี้ครูเกอร์โอ้โหทำไมต้องทำเสียงงี้ มาครับ โอ้ หน้าตาน่าเกลียดมาก ต่อไปครับแบคคิโอซอรัสผมก็ไม่มีนะครับ มาครับ เราไปอย่างรวดเร็วเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเวลามันครบนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นเผ่าสัตว์ สัตว์แบบสัตว์ตัวเล็กๆอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณนี้แหละครับ ก็จะมีเทอรันโดดอนนะครับ งูจระเข้คอมมานโดดราก้อนตะโขงนะครับ แล้วก็จระเข้ในยุคดึกดำบรรพ์นะครับ หรือไททันโนโบอานะครับ ที่ผมนั้นยังไม่มีนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นมนุษย์นะครับ ก็จะมีมาลาจันนะครับ นักธนู archer นั่นแหละครับ ต่อไปก็นักรบนะครับ พวกนักรบนี่ครับ swordsman สเปียตันนะครับ แล้วก็ศักดิ์ศรีของ My Little Pony นะครับ โอเคครับ ต่อไป ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของกอริลลาครับ ซึ่งผมนั้นก็มีเยอะเลยนะครับ นี่ครับลิงปลาขี้ลิงอ้วนนะครับ แล้วก็หัวหน้าของมัดครึ่งควายนะครับ แล้วก็คือบุ๊กบิลลี่นั่นแหละครับ อันนี้คือเฟรดดี้ครูเกอร์นะครับ อันนี้เนี่ยครับคิงคุมนะครับ หรือ Security นั่นแหละครับ นี่ครับ Security ครับ คือมันทนไม่ไหวไง มันก็เลยแบบไปซื้ออาวุธมา แล้วก็ลิงสไปเดอร์แมนครับ คือมันสไปเดอร์แมนตรงไหนก็ไม่รู้ ต่อมานะครับกอเทพเจ้ากล้วยเน่านะครับ ต่อมาครับโกโลไจแอนนะครับ โอเคครับ ซึ่งก็เทพเจ้ากอกับโกโลไจแอนนี่คือแบบต่างกันมาก ต่อไปนะครับ เผ่าแมลงนะครับ ก็จะมีมด ก็จะมีพวกนี้นะครับ ที่ผมมันยังไม่ได้เอามาครับ ก็มีตัวอ่อนมดแล้วก็แมงมุมครับ ส่วนที่เหลือก็แมงป่องครับด้วง รังแมลงนะครับ แล้วก็คามาคิลัสนั่นเองนะครับ เฮ้ย หายไปแล้วสักที โอเค หายไปสักที ต่อมานะครับก็เผ่าสุดท้ายนะครับไดโนเสาร์กินเนื้อแหละครับ ก็จะมี raptor ครับ เฮ้ยสองแฝดนรกนะครับ พี่น้องนรก ก็จะมีไดโนนิคัสกับ raptor นะครับ ที่เป็นฝาแฝดนรกนะครับ พี่น้องนรกนั่นแหละครับ ต่อไปครับก็จะเป็นไดโนเสาร์อัปมงคลนะครับ เพราะว่ามันหนีอย่างเดียวเลยครับ ต่อไปครับคาโนทอรัสนะครับ ก็จะเป็นไดโนเสาร์แขนเล็กนั่นแหละครับ ต่อมาครับอาโลซอรัสนะครับ โอ้โห หน้าตาน่าเกลียดมาก ต่อมาครับสไปโนซอรัสนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งในตัวที่เท่นะ ต่อมาครับลูก GM อย่างทีเล็กนะครับ ก็นั่นแหละครับ แต่สไปโนใหญ่กว่านะครับ ดูจากคลิปหลังนะครับ นี่คือตัวละครทั้งหมดในเกม ARBs นะครับ ที่ไม่รวมตัวที่ผม save นะ ตัวที่ผม save ก็จะมีประมาณนี้ครับเอ้ยเดี๋ยว Evil ผมขอไม่พูดแล้วกันนะตัวนี้ เดดโอ้เดดแหลกเลย ผมจะไม่เอาเมกาเอามาเด็ดขาดคอสเซล่าฉบับจระเข้ก็มี นี่ครับตัวใหม่ครับ ก็เป็นสไปโนซอรัสครับ ฉบับซอมบี้ ส่วนในตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดเลยมากครับ มันก็คิงคองธรรมดานะครับนิวเร็กซ์นะครับ แล้วก็กอซิล่านี่ไม่ต้องเอามาครับ นี่คือทั้งหมดครับ รวมตัวที่ผม save ด้วยนะครับ โอเคครับ bye ไปเลยแล้วกัน